สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันมารับคุณ ขึ้นรถสิ
หลังจากเกิดเรื่องนมผงจอมพลังน้อย เขาก็อยู่ทะยานฟ้ากรุ๊ปไม่ได้อีกต่อไป เขาเคยบอกฉันว่ากำลังหาบริษัทใหม่ แล้วก็หางานใหม่
หางานใหม่เหรอ
อืม
เขารู้ว่าคุณรับเคสของ Attitude More แต่กลับไม่ได้บอกคุณว่าตัวเองไปอยู่ Best Selection
ฉันไม่ถามเองอะ ถ้าอิงจากแค่เหตุผลนี้ แล้วคุณมาสงสัยว่าฐานสิ้นไข่เป็นคนขายความลับ งั้นก็เหมือนกับคราวก่อนที่แผนงานนมผงถูกขโมย แล้วคุณสงสัยเขาแล้วผลเป็นยังไงล่ะ คุณมีหลักฐานอะไรคะ
งั้นผมจะบอกให้คุณฟัง ผมไปบริษัทโรงพิมพ์มาแล้ว คนงานที่นั่นบอกผมว่า ฐานสินขายสั่งให้โรงพิมพ์ตีพิมพ์เพิ่มอีกชุด ผมก็เลยเดาว่า แผนงานที่ตีพิมพ์เพิ่มอีกชุดนั้นฐานสินขายเป็นคนส่งให้ Celebrity PR นี่คือคลิปเสียงตอนนั้น คุณลองฟังดู เรามาพิมพ์แผนการประมูลที่นี่หน้า 11 กับ 12 หายไป ผมมาดูว่าพอมีเหลือบ้างไหม
อ๋อเล่มนี้เหรอครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเหรอผมจำได้ว่าคุณพิมพ์สำรองเอาไว้หลายเล่มเลยนี่นะ
หลายเล่มอะไรกันครับ ผู้จัดการฐานโทรมาบอกว่าให้ผมพิมพ์เพิ่มอีกเล่ม ผมว่าให้ผู้หญิงที่มาหลังจากนั้น
ทำไมไม่บอกฉันเร็วกว่านี้
ถ้าตอนนั้นผมบอกคุณไป คุณก็จะถามผมเหมือนอย่างตอนนี้ คุณมีหลักฐานเพียงพอไหม จริงอยู่ที่ผมไม่มีพยานและหลักฐานเพียงพอมาพิสูจน์ ว่าฐานสินขายเป็นคนเอาแผนงานให้ Celebrity PR คุณจำได้ไหม วันเสนอแผนงานคุณกับประธานห่าวคุยกันอย่างถูกคอแถมเปลี่ยนสโลแกนกระทันหัน
แบบนี้เป็นยังไงคะ มี attitude
ประธานห่าวพอใจมากและยังชื่นชมคุณอีกด้วยฐานสินขายมาหาคุณที่บริษัทและผมก็เรียกคุณออกไปพอดี ฉะนั้นในห้องประชุมจึงเหลือฐานสินขายเพียงคนเดียวเท่านั้น รู้ไหมว่าเขาทำอะไร ตอนนั้นบนกระดานในห้องประชุม ยังเต็มไปด้วยเนื้อหาที่คุณอธิบายให้ประธานห่าวฟังฐานสินขายใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้ทั้งหมด โชคร้ายคือ ลูอิสเดินผ่านมาพอดี เธอจึงถ่ายรูปฐานสินขายเอาไว้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้คิดจะขายความลับให้ Best Selection เขาจะถ่ายรูปพวกนี้ไปทำไม ไม่รู้ใช่หรือว่าพวกนี้เป็นความลับทางการค้า
ขอบคุณมากนะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
คุณเป็นเด็กโง่จริงๆเนี่ย เกือบจะทำลายอนาคตตัวเองเพราะฉันแล้วนะ คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าถ้าช่วยอิงจิ้นยังตามราวีต่อไปและจะทำยังไง
ไม่เคยคิดนะครับ แต่มั่นใจอยู่เรื่องหนึ่ง ผมจะไม่ยอมให้เขารังแกคุณอีก
ไม่ว่ายังไง ก็ขอบคุณที่ทำเพื่อฉัน ฉันซาบซึ้งมาก
เพื่อคุณผมยินดี ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม <laughs> ฉันถามก่อน รู้ไหมว่าฉันแก่กว่าคุณ12 ปี
รู้ครับ
คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าถ้าเราคบกัน คนอื่นจะคิดว่าฉันเป็นพี่คุณ พอผ่านไปอีก5 ปี10 ปีเวลาเราเดินด้วยกัน คนอื่นจะถามว่าฉันเป็นน้าหรือว่าแม่คุณ
ผมก็จะบอกว่า เธอเป็นภรรยาผม ยังมีคำถามอีกไหม
ตาคุณแล้วล่ะ
คุณโสดไหมครับ
โสดค่ะ
มีคนจีบคุณไหม
ไม่แน่ใจ
หมายถึงนอกจากผมน่ะ
อาจจะไม่มีนะ
จะมีคนห้ามคุณไม่ให้มีแฟนไหม
ไม่มี
ผมชอบคุณมาตลอด คุณรู้ไหม
ฉันรู้
ผมขอเป็นแฟนคุณได้ไหม?